สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้ก็มาพบเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Good My Store 15 นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนหนุ่มต่างชาติตามภาษาการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำแนะนำแล้วก็คำเตือนในหลายขอบเขตในหลายแง่มุมถ้าสาวสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็ไปรับชมกันได้นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังในหลายประเด็นนะคะ ก็คือในหลายครั้งนะคะ ที่พิมพ์ได้รับคำถามหรือว่าได้รับความสงสัยในหลายคนมานะคะบอกว่า ในกรณีที่เรา จะเป็นแฟนกันกับฝรั่ง จำเป็นไหมคือจะต้องได้รับค่าเลี้ยงดู เป็นแฟนนี่คือหมายถึงว่า girlfriend นะคะไม่ใช่ wife นะคะ ก็คือ ถามว่าเราจะได้ค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆไหม เราจะขอเงินฝรั่งมาเป็นค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆ คือสำหรับพิมพ์นะ พิมพ์มองว่ามันแล้วแต่ไอเดียนะคะ พิมพ์อยากจะย้อนถามในหลายๆคนนะคะว่าที่แบบสงสัยว่าแฟนไม่ให้ค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆ พิมพ์ย้อนถามนะคะกลับว่าหากคุณคบกับแฟนคนไทย แฟนคนไทยค่าเลี้ยงดูคุณไหมเวลาที่คุณคบกัน ดังนั้นนะคะ เวลาที่หากคุณไม่ได้ค่าเลี้ยงดูจากคนไทย แล้วทำไมคุณต้อง treat ฝรั่งในอีกแง่มุมหนึ่งว่าเขาจำเป็นต้องให้ค่าเลี้ยงดูคุณ พิมบอกก่อนนะคะว่าในเคสของพิมพ์นะคะ ในเคสของพิมพ์ พิมพ์ไม่เคยขอเงินแฟนนะคะ แฟนก็ไม่เคยให้เงินพิมพ์ เพราะอะไร เพราะว่าพิมพ์คิดว่าพิมพ์ดูแลตัวเองได้ เพราะก่อนหน้าที่พิมพ์จะมีแฟน พิมพ์ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้ววันหนึ่งที่พิมพ์มีแฟน พิมพ์ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแฟนนั้นจะต้องมาดูแลพิมพ์ เพราะว่าพิมพ์ยังไม่แต่งงานกับเขา ไม่ได้เป็นสถานะที่เป็นสามีภรรยากัน ในเคสของพิมพ์นั้นก็คือตลอดเวลาที่แบบ คบหากันนะคะ แล้ว ก็ดูแลรับผิดชอบตัวเองนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ขอเงินแฟนมา ก็อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าตอนก่อนหน้าที่จะเจอแฟนพิมพ์ก็ดูแลรับผิดชอบตัวเองได้ ทำงานมีเงินเดือนของตัวเอง แบ่งให้แม่ใช้ แบ่งเก็บตัวเอง แล้วก็ใช้ของตัวเอง เราก็ยังมีพอใช้จ่าย เพราะตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไร แล้ววันหนึ่งที่พิมพ์มีแฟน แฟนพิมพ์ก็ไม่ได้เป็นคนรวย เป็นแค่ คนทำงานหาเช้ากินค่ำคนหนึ่งอะไรเงี้ย การที่พิมพ์จะไปขอเงินแฟนมันก็ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นนะคะ ก็คือ พิมพ์ไม่เคยคาดหวังว่าแฟนนั้นจะให้สตังค์พิมพ์หรือว่าอะไรนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าเขาต้องได้ค่าเลี้ยงดูคนอื่นเขาได้ เราก็จำเป็นต้องได้ แต่ละเคสแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แฟนบางคนนั้นเขามีเงินเหลือกินเหลือใช้ เขาก็แบ่งให้แฟนเขาได้ แต่ในขณะที่บางคนเขาไม่มี เราจะไปคาดคั้น ไปรีดเอาเลือดปูมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ ดังนั้นสาวๆต้องคิดนะคะว่ามันคนละเคสกัน หากกรณีที่เราจะ treat ฝรั่ง หรือว่า treat แฟนฝรั่งของคุณกับ treat แฟนคนไทยของคุณ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าคุณจำเป็นที่ต้องได้ค่าเลี้ยงดูจากแฟนคนไทยคุณเหมือนกันหากกรณีคุณเคยมีแฟนคนไทยหรือว่าคบหากับแฟนคนไทย ดังนั้นนะคะว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่คนสองคนคุยกัน อย่าให้ประเด็นของเรื่องเงินมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณให้แตกหักนะคะ ในกรณีหลาย ๆ เคสนะคะ แม้แต่ว่าในเคสของพิมพ์นะคะ แม้แต่ว่าตอนที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะ ก็คือพิมพ์รอวีซ่าที่ไทย1 ปี แฟนก็ไม่เคยให้เงินนะคะ เพราะว่าจะให้ในกรณีที่แบบว่า พิมพ์จำได้ว่าแฟนให้ครั้งหนึ่งตอนที่เดินเรื่องเอกสารอะไรต่างๆนี่แหละค่ะ แฟนก็ให้มา แต่ว่าก็ให้มาเพราะแค่แต่ค่าเอกสารตัวเองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร เพราะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าตัวเองก็ทำงานประจำก็คือก็พอมีสตางค์แล้วก็ขายของออนไลน์ ขายของตามตลาดนัด ขายของหลังเลิกงานอะไรต่างๆ เราก็พอมีเงินของเราอะไรต่างๆ ดังนั้นตอนนี้สาวๆในหลายคนนะคะ หากคิดว่าคุณคบกับแฟนฝรั่งเพื่อที่จะให้ค่าเลี้ยงดู พิมพ์บอกว่าคุณคิดผิดคิดใหม่นะคะ เพราะหากผู้ชายเขาไม่มีเงินเขาก็ให้คุณไม่ได้อะไรต่างๆ ดังนั้นคุณก็จะกลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจว่าผู้ชายไม่สนใจคุณ พิมพ์บอกนะคะว่าเงินมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง การที่เขาให้เงินก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักคุณ เขาจะซื่อสัตย์ต่อคุณ ในขณะที่บางคนที่แฟนไม่เคยให้เงินเลย เขาก็เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวของเขา เวลาที่ผู้หญิงมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เขาก็ยังมีเงินมีทองที่แบบดูแลผู้หญิงในห่วงที่ผู้หญิงไม่ได้ทำงานอะไรต่างๆ ในเคสของพิมพ์นะคือพิมพ์ไม่ให้แฟนส่งเงินให้อะไรต่างๆ เพราะว่าพิมพ์นั้นจะมาอยู่ที่ต่างประเทศ พิมพ์ก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนในการตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่ในต่างประเทศอะไรต่างๆ เพราะว่าตอนที่มานั้นคือเราสองคนต่างไม่มีสตางค์กันเลยอะไรก็มีแค่แบบเล็กๆน้อยๆพอแฟนมาทำงานย้ายตัวเองจากไทยมาทำงานในต่างประเทศก็คือเก็บเงินไว้ชาติซื้อรถซื้อเรือซื้ออะไรต่างๆที่แบบจำเป็น ดังนั้นพิมพ์บอกต่างๆนะคะว่าอย่าคาดหวัง อย่าคิดว่าแฟนมีแฟนฝรั่งแล้วแฟนฝรั่งจะให้เงินนะคะ ก็คือหากเขาไม่ให้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะหากเขามีเก็บมีเงินเก็บมีอะไร เพราะว่าบางเวลาที่คุณย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศเขาก็ยังได้เอาเงินนั้นมาใช้จับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวซื้อกับปลาให้คุณทานอะไรต่างๆดังนั้นฝากสาวๆนะคะ ว่าหากคิดจะคบฝรั่งเพื่อหาค่าเลี้ยงดูคิดผิดคิดใหม่ ทุกคนไม่ได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ทุกๆคนนะคะอันนี้ก็ฝากสาวๆไว้เป็นข้อคิดนะคะ ว่าหากแฟนคุณไม่สามารถให้เงินคุณได้ก็ไม่ต้องไปร้องห่มร้องไห้ไปบีบคอเงินเขานะคะก็ฝากสาวๆไว้นะคะแล้วก็ขอแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ